เอาละเอาละวันนี้ก็ก่อนที่จะจากกันนะท่านไปเนี่ยไปต่างจังหวัดแล้วอย่าลืมไม่นี่ชนะใส่รถไปด้วยผมบอกหลายทีแล้วว่าไส้กรอก AFM ครับท่านเข้าไปในแมคโครเจอที่ไหนจอดที่นั่นหรือไปในเอ่อเรียกว่า food อะ market food ทั้งหลายมีขายหมดเลยแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อแพงในเมื่อซื้อคุณซื้อในราคาที่ไม่แพงเนี่ยเนี่ยหกสิบห้าบาทเนี่ยเห็นไหมทั้งซองใหญ่อย่างเงี้ย AFM ของไส้กรอกอร่อยถือธงฟ้าก็ได้มันมีเยอะมีหลายแบบหลายรสชาติคุณซื้อไปเถอะไปกินระหว่างทางนะหนุ่มสาวนะกินได้หน้าไม่แก่ถ้ากินแล้วคุณหน้าไม่แก่เพราะว่ามันโปรตีนสูงนะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลต่ำไขมันต่ำนะไส้กรอกท่านท่านอย่าเอาไปอุ่นก็ได้นะอุ่นให้มันร้อนๆหน่อยนะไปคั่วหรือว่าไปอบไปทอดบางๆนะใส่กล่องนะซึ่งเก็บความร้อนได้ไปกินกลางทางลูกเลิกหิวอร่อยหมดเลยนะไม่ต้องไปแวะไปเสียเวลาทำไมเปลืองตังค์เดี๋ยวนี้ข้าวจานละหกสิบเจ็ดสิบไม่ไหว ลูกก็ หิวเหลือเกินกินทิ้งกินขว้างนะไอเราพ่อแม่ก็น้ำตาตกในดีที่สุดอันนี้ไส้กรอกกินไม่หมดเก็บเข้ากลับไปได้เห็นไหมไม่เป็นไรเชื่อผมเถอะนะครับเชื่อผมเถอะว่าเรามีไส้กรอกติดรถเอาไว้ใส่โฟมใส่อะไรไปนะแล้วหิวเมื่อไหร่กลางทางหยิบกินกันมีขนมปังประกบเป็นแซนด์วิชนะอ่าใส่พวกราดด้วยมายองเนสนะครับทาไปทั่วหมดนะครับแล้วก็โอ้โหอร่อย กินเข้าไปนี่หืมมันอิ่มใช่ไหมอิ่มเดี๋ยวก็ถึงที่ถึงพื้นที่เราค่อยไปกินอาหารพื้นเมืองก็จะอร่อยและทำชีวิตในวันหยุดให้มีความสุขที่สุดนะครับผมแนะนำไส้กรอก AFM ถ้าเป็นไส้กรอกไก่และท่านเป็นมุสลิมคุยกันในรถเกี่ยวกับมุสลิมอะไรต่างๆเนี่ยกิน AFM เพราะเขามีฮาลาลแต่ถ้าคุณจะแวะชอบกินพวกชอบกินหมูพุงกลมๆอ้วนๆคุณก็กิน พีพ็อกครับไส้กรอกพีพ็อกเป็นหมูนะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะเด็กๆชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆอร่อยๆก็สตาร์ทอัพเพราะมันมีทั้งไส้กรอกไก่ AFM ไส้กรอกหมูพีพ็อกและไส้กรอกสตาร์ทอัพเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแต่ว่าโรงงานใหญ่มากและเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานคุณภาพของอาหารก็มีมาตรฐานใครพูดบอกไส้กรอกไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยอย่าเชื่อเมื่อคืนนี้ผมแค้นมากเลยมันหมดเด็กมันมาขโมยไส้กรอกผมกินหมดแม่ไอ้เราก็หิวตอนดึกจะตายผมขับรถออกไปเลยขับรถออกไปแล้วก็ไปที่แมคโครเพราะมันก่อนที่เขาจะปิดผมซื้อเข้ามานะครับมาเก็บมากินสะใจตอนดึกนะแล้วพอดึกอีกมันหิวอีกผมก็กินอีกใครจะว่าไงก็ช่างเห็นไหมครับในยามเดือดร้อนน่ะร้านอื่นปิดหมดน่ะถ้าเราไม่มีอยู่ในตู้เย็นน่ะเราจะหิวเครียดนะนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นผมต้องมีประจำคือไส้กรอก AFM อยู่ในตู้เย็นเสมอเลยนะครับและท่านเดินทางไปเที่ยวนะอารมณ์ไม่เสียหิวแล้วมันอารมณ์หงุดหงิดเดี๋ยวก็ ลงไปยิงกันนะใช่ไหมกับพวกรถที่มัน ชอบมาปาดหน้าแต่ถ้าท่านกิน ไส้กรอก AFM ไปเรื่อยท้องท่านเต็มสบายขับมันไม่อึดอัดไงมันไม่แน่นเหมือนกินข้าวขับไปเรื่อยๆนั่น มันช่างแบบสุนทรีเหลือเกินรถมาปาดหน้าก็เหมือนเก้งเหมือนกวางวิ่งปาดหน้าเหมือนเรากำลังไปเที่ยวป่าหยิบไส้กรอกกินก็เหมือนกับเราไปหยิบไอ้พวก มัคคนาลีผลเอามากิน กินไส้กรอกจนอิ่มนะครับยิ้มแย้มใครมาปาดหน้าก็ขำสนุกสนานเหมือนกับพวกสัตว์ป่าที่มาวิ่งผ่านหน้าเรา เพราะฉะนั้นไปแวะที่แมคโครหรือไปซื้อที่ตลาดเอามาเยอะๆมันไม่เสียไม่หายเอาเข้ามาถ้ากลัวกินไม่ทันยัดเข้าช่องฟรีซกินได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนไม่ทันอย่างมากก็สองสามวันหมด เพราะอร่อยอร่อยเดินไปเดี๋ยวหันมาอีกแล้วจะกินอีกจะกินอีก หยิบล้วงมาล้วงมาล้วงกินจนหมดซองอ่ะนั่นแหละครับก็คือไส้กรอก AFM ไส้กรอก พีพ็อกและสตาร์ทอัพนะครับ